มาดูลักษณะ หน้าตาของลูกสูบ ซี เจ็ดร้อย กันนะครับ ไซส์ standard นะครับ ว่ามีลักษณะกว้างเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ สลักสูบ กว้างยาวเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นสูบ ซี เจ็ดร้อย ไซส์ standard นะครับของ อาร์ต นะครับ มาดูด้านในด้านในกันนะครับ แกะมาก็จะมีกล่องลูกสูบนะครับ แล้วก็สลักสูบนะครับ พร้อมกิ๊บนะครับ สลักสูบพร้อมกิ๊บนะครับ ก็ใช้ได้ด้วยกันกับ ซี เจ็ดสิบ เวฟร้อย เวฟร้อยยี่สิบห้า ไนท์ ดีม ดีมร้อยยี่สิบห้านะครับ นี่ครับสลักสูบของมัน สลักสูบของ ซี เจ็ดร้อย นะครับ ก็จะมีกิ๊บมาให้สองตัวนะครับตอนนี้เราลองมาดูขนาดของสลักสูบกันบ้างครับ สลักสูบ ของ ซี เจ็ดร้อย นะครับ มาดูความกว้างความยาวมันนะครับ สลักสูบ ซี เจ็ดร้อย นะครับ ความกว้างของมันก็จะอยู่ที่นะครับ สิบสาม มิลนะครับ ส่วนความยาวของ ตัวสลักสูบนะครับ ก็อยู่ที่ สามสิบแปด มิลนะครับ นี่เรามาดู ส่วนของ ลูกสูบกันบ้างนะครับ ลูกสูบ ซี เจ็ดร้อย ไซส์ standard นะครับ นี่ครับหน้าตาของลูกสูบ ซี เจ็ดร้อย นะครับ ก็มีลักษณะหัวนูนๆนี้นะครับ ไม่สูงมากนะครับ ก็หลบวาล์วสองอันนะครับ ก็ตีรหัส เอส ที ดี นะครับ standard นะครับ ก็จะมีร่องแหวน หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็จะมีรูใส่ สลักสูบนะครับ ตัวนี้ก็ตีรหัส G B O นะครับ นี่ครับ ด้านในครับ ในลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ความกว้างของลูกสูบ ซี เจ็ดร้อย นะครับ ลูกสูบ ซี เจ็ดร้อย กว้างอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิลนะครับ ไซส์ standard นะครับ นี่เรามาดูส่วนของแหวนกันบ้างนะครับ แหวนของ ซี เจ็ดร้อย นะครับ แหวนที่ให้มานะครับ ก็จะมี หนึ่งนะครับ สองนะครับ สามนะครับ สี่นะครับ แล้วก็ห้านะครับ เป็นแหวนลานนะครับ ลูกสูบ ซี เจ็ดร้อย ไซส์ standard นะครับ